คุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้ร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองตำรวจสื่อสารครบรอบปีที่ 71 ครับ วันนี้เมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมาครับพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้ช่วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทวีระจิระวีระรองจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสิริพงษ์ติมสุลาขออภัยครับติมุลาผู้บัญชาการสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเดินทางเข้าร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองตำรวจสื่อสารครบรอบปีที่ 71 ณ กองตำรวจสื่อสารอาคารใหม่รามอินทรา โดยพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเป็นประธานในพิธีนำคณะผู้บังคับบัญชาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะผู้บังคับการหน่วยงานในสังกัดตำรวจสื่อสารตัวแทนจากทหารสื่อสารหน่วยงานเอกชนต่างๆที่เข้าร่วมพิธีร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สักการะหน้าอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ หลังจากเสร็จพิธีการวางพานพุ่มดอกไม้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบริเวณหน้าอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และจากนั้นได้เดินเยี่ยมชมนิทรรศการกองตำรวจสื่อสารอันได้แก่รถส่งสัญญาณดาวเทียมกองตำรวจสื่อสารรถโมบายของบริษัท UCI Media จำกัดผู้ผลิตรายการสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ POLICETV นิทรรศการการแสดงศักยภาพของบริษัทต่างๆที่มีส่วนในการสนับสนุนภารกิจของกองตำรวจสื่อสารบริเวณลานหน้าอาคารใหม่กองตำรวจสื่อสารและบริเวณใต้อาคารใหม่กองตำรวจสื่อสาร หลังจากการเยี่ยมชมนิทรรศการจะเป็นส่วนของการประกอบพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ข้าราชการในตำรวจในสังกัดครับ หลังจากเสร็จสิ้นจากพิธีสงฆ์พลตำรวจตรีอาทิตย์สวิทย์กมลรัตน์ผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารได้เป็นผู้มอบของที่ระลึกให้แก่คณะผู้บังคับบัญชาคณะผู้กำกับการหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่เข้าร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองตำรวจสื่อสารครบรอบปีที่ 71 เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี สำหรับกองตำรวจสื่อสารก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2491 กรมตำรวจในยุคนั้นได้เริ่มนำเครื่องรับส่งวิทยุสื่อสารเข้ามาเพื่อใช้ในราชการและได้ตั้งแผนกสื่อสารเป็นหน่วยงานขึ้นตรงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีหน้าที่รับส่งข่าวระหว่างส่วนกลางกับกองบังคับการตำรวจภูธรตั้งแต่เขต 1 ถึงเขต 9 ในส่วนภูมิภาคและมีการปรับเปลี่ยนตามพระราชกฤษฎีกาจัดวางระเบียบราชการกรมตำรวจกระทรวงมหาดไทยในปีพุทธศักราช 2495 ให้กองการสื่อสารเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกรมตำรวจ จนกระทั่งถึงปัจจุบันกลายเป็นกองตำรวจสื่อสารขึ้นตรงต่อสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นได้เลยว่าจะเป็นการร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองตำรวจสื่อสารซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้ารอบนับสู่ปีที่ 71 นะครับโดยก็เป็นครั้งแรกที่กองตำรวจสื่อสารในอาคารใหม่ด้วยที่มีการจัดขึ้นในปีนี้นะฮะซึ่งคุณผู้ชมครับทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ร่วมไปเป็นเจ้าภาพนะฮะเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดผ่านทาง
ครับ
OB แล้วก็รวมไปถึงมีการจัดรถนะฮะส่งสัญญาณดาวเทียมของกองตำรวจสื่อสารและก็ที่สำคัญผมชอบมากนั่นคือเรื่องของวิทยุสื่อสารซึ่งแม้ว่าในอดีตนะครับความสำคัญที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าตามสี่แยกไฟแดงต่างๆก็จะต้องมีวอสื่อสารต่างๆนี่คือจุดเริ่มต้นในการทำงานของการทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจสื่อสารในเรื่องของความปลอดภัยการดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งทาง POLICETV เราก็ได้มีการจัดนะฮะในเรื่องของการจัดทำวิทยุสื่อสารให้กับทางของตำรวจสื่อสารด้วยเช่นเดียวกัน
ครับในส่วนของอาคารใหม่ณรามอินทรานี่นะครับกองตำรวจสื่อสารนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอาคารที่สวยงามมากๆเลยทีเดียววันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีการที่สำคัญนะครับในวันคล้ายวันสถาปนากองตำรวจสื่อสารครบรอบปีที่
ครับ
71 นั่นเองก็มีนะครับในส่วนของผู้บังคับบัญชา
ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารเดินทางเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวครับ
เนี่ย ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะที่เขามาใช้งานมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงตอบสนองนะครับในเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในอนาคตที่น่าจะสอดคล้องกับยุคของ Thailand แบบ 5.0 ไปแล้วตอนนี้
ครับ